สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เช่นเคยครับ วันนี้มาอยู่ที่หน้างานของเจ้า XCMG ครับ หน่วยที่ 2 ของเราครับผม กับงานขุดชลประทานครับ พิกัดบ้านโคลด ตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็เช่นเคยครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็มาพามาชมความคืบหน้าของเราทุกๆวันครับ ให้เห็นความคืบหน้าครับ ว่าพวกเราดำเนินการถึงไหนกันแล้วครับ ว่าหน้างานพวกเราตอนนี้คืบหน้าประมาณไหน เดินทางไปถึงไหนยังไงครับเนาะ นี่ฮะ เลยพามาชมวันนี้ครับ โอ้ นี่ฮะ ดินมหาศาลครับผม 25,000 คิวครับ บ่อนี้ครับ แก้มลิงครับผมเนาะ ถือว่าเป็นงานแก้มลิง แล้วก็เราก็เรียกบ่อนี้ครับ ถือว่าอลังการงานสร้างมากๆครับ ถ้ามีรถสองคันสามคันน่าจะเร็วครับ แต่ของเราอยู่บ่อนี้ประจำการอยู่คันเดียวครับเนาะ ยังไม่ได้มาเสริมทัพกันครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ มีอีกคันหนึ่งครับ มาเสริมทัพพวกเราครับ พรุ่งนี้น่าจะมีคันมาช่วยดึงดินช่วยกันครับ โอ้โหฮะ ได้เยอะพอสมควรเลยครับ ได้สระบ่อบักใหญ่เลยครับทีนี้เนาะ นี่ฮะ ความลึกอยู่ที่จากดินเดิมครับ ตรงนั้นนะ 3 เมตร 20 ครับ ถึง 3 เมตร 50 ครับ สระลูกนี้ถือว่าลึกมากๆครับ เพราะว่าเป็นแก้มลิงเนาะ แล้วก็มันจะแคบเลยครับเนาะ สระมันจะแคบครับ ได้ความลึกครับ ผมถึงบอกว่าทำไมสระมันไม่ใหญ่ ทำไมมวลดินถึง 25,000 คิวครับ เนี่ย ดินมหาศาลครับ ตรงนี้ครับพวกเราก็จะตัดไปถึงนู่นเลยครับ แล้วก็ใช้รถคันที่ 2 ครับ โยนดินขึ้นไปครับ ทอยกันไปครับ ว่าเราจะทำอย่างนี้ครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะวิ่งหรือทอยดินออกได้ง่ายครับเนาะ ต้องหาวิธีทำคือประมาณนี้ฮะ โอ้โห ดูโหลดแล้วฮะ โหลดเร็วมากๆเลยครับ เนาะ เครื่อง Isuzu 6BG 1ครับ เครื่องเจ้าตัว XCMG ครับ แต่ทำไมมันถึงโหลดไม่เข้าใจเลยครับ เป็นกับอะไรก็ยังไม่ทราบครับ รอทีมช่างมาครับ อย่างนี้คนขับหงุดหงิดแน่นอนครับ ถ้ารถโหลดอย่างนี้เนาะ รถใหม่รถทรงพลังครับ แต่ว่าเครื่องมันโหลดครับ ถือว่าตัดออกไปเยอะเลยครับในตรงนี้ฮะ ตรงนี้ของเราฝั่งนี้ครับ ตรงป้ายไอ้ตรงไม้สีแดงครับหมุดสีแดงครับนี่เนาะก็จะดึงดินเข้ามาประมาณ10 เมตรครับ ก็จะเหลือไส้ในไม่เยอะฮะ ไส้ในก็จะเหลือไม่เยอะมากครับ เพราะว่าเราดันออกไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็ขึ้นไปเยอะพอสมควรครับ โอ้โห โหลดแต่เช้ามืดเลยฮะเนาะ เพิ่ง3 โมงกว่าๆครับ เครื่องโหลดแล้วครับผม แล้ววันนี้จะจบหรือเปล่าครับ ต้องมาดูกันครับ จะแก้ปัญหายังไงฮะเนาะ ถ้าเครื่องโหลดประมาณนี้ฮะ ให้เพื่อนชมกันครับ
ครับ ครับใช่ช่าง XCMG ไหมครับ จะสอบถามนิดนึงครับผมทำไมไอ้เครื่องมันโหลดมากเลยครับ XCMG ครับผม 215C ครับ ครับ อ๋อกรองดักน้ำใช่ไหม เพราะว่าผมไอ้กรองน้ำมันผมเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่ามันโหลดเพราะมันยังไม่เต็ม อันนี้เปลี่ยนเองครับเปลี่ยน2 วันที่ผ่านมาครับ เมื่อวัน2 วันที่ผ่านมาว่ามันโหลดจนดับนะครับตักลงไปไม่มีโหลดเลยครับ รถอยู่ไอ้ บุรีรัมย์ครับ ครับ มัน ครับผม ผมหาไม่เจอเลย <laughs> ไลน์น่าจะเคยมีอยู่นะใช่ไหม เบอร์นี้ครับ add ไลน์ได้ครับผม ครับผมครับผมขอบคุณมาก ครับ ครับ ขอบคุณมากครับช่างขอบคุณมาก
นี่ครับผมเนาะ เครื่องมันโหลดครับผมโหลดมากซะด้วยครับ เพิ่งแต่3 โมงเช้าครับ ทุกวันนี้บ่ายถึงจะโหลดครับแต่วันนี้3 โมงเช้า4 โมงเช้านี่โหลดแล้วครับ น่าจะไม่ไหวครับ จะดีจะตามช่างมาครับช่างไม่มาแล้วโทรไปหาใหม่ครับเมื่อกี้เนาะ ต้องรีบมาด่วนครับไปงั้น ไม่ไหวครับ โหลดขนาดนี้ฮะ โอ้ ตามชมใกล้ๆครับ กับความลึกของบ่อครับผม เจอดินดานซะด้วยครับเนาะถึงดินดานเลยครับผม ตรงนี้พวกเราก็จะขุดให้สุดนู้นครับแล้วก็โยนไปฝั่งนู้นเลยครับแล้วก็จะใช้รถอีกคันหนึ่งฮะ ใช้รถคันหนึ่งครับเพื่อโยนขึ้นไปครับผมเนาะ เพื่อทอยดินขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะไม่ต้องใช้รถดั้ม ทอยดินครับ เพราะว่าสถานที่เทเรายังไม่มีฮะเนาะ ดินก็พยายามเอาออกข้างให้ได้เยอะที่สุดครับ นี่ฮะ สุดอ้วมครับสุดบูมครับดึงให้ยาวที่สุดครับนี่ฮะ คือทักษะคนขับครับ บ่อนี้พวกเราจะทำการให้จบภายในสิ้นเดือนครับไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับนะหรือว่า จะเป็นตามที่เราคิดไว้หรือเปล่าครับ เพราะว่าเรื่องของฝนฟ้าอากาศครับ ช่วงนี้ก็มรสุมเข้าตลอดครับ ฝนก็ตกทุกๆวันครับ ทำให้เราคาดการณ์อะไรไม่ได้เลยว่าพวกเราจะจบ ได้เร็วหรือเปล่าหรือเป็นยังไงนะครับ พามาขึ้นบนเนิน มาชมรถใกล้ๆครับเนาะ มาฟังเสียงรถ เจ้า X4MG ฮะ ว่า เป็นยังไง ทำไมมันถึงโหลดแรงขนาดนี้ฮะ ดูสิครับเสียงครับ ดูเจ้า XCMG XE 215C ครับ อุ้มดินทีละคิวกว่าครับ เพราะว่าบุ้งกี๋ความจุอยู่ที่ 1 คิวครับ แต่เวลาตักขึ้นมานี่ ดินมันจะล้นแน่นอนครับเนาะ คนขับก็ฝีมือครับอยู่แล้วครับเนาะ ทำงานทั้งวันอัดทั้งวันครับ ไม่เงาะเงาะแงะแงะครับ ทำงานนี่ถือว่าลุยทั้งวันอัดทั้งวัน พรุ่งนี้น่าจะถึง น่าจะสุดตรงนี้เนาะ พรุ่งนี้น่าจะจบครับ ตรงนี้ไปถึงนู้นน่าจะจบครับ มะรืนก็ช่วยกันดึงดินครับเนาะ ถ้ามีมาอีกคันถึงพรุ่งนี้ก็จะให้ดึงดินขึ้น แล้วก็คันนี้ก็จะไปเปิดทางนู้นนะเนาะ เพื่อที่จะให้เร็วกว่าเดิม เพื่อที่จะให้งานออกกว่านี้หน่อยครับเนาะ ยอดครับผมเนาะ นี่พาเพื่อนมาอยู่กับหน่วยที่ 2 ของเรา เจ้า XCMG XE 215C ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ โอ้โห นี่ฮะ เหลือๆ เลยครับ ตักนี้น่าจะ 2 คิวเสียด้วยซ้ำครับ มวลดินมหาศาลเหลือเกินครับ ก็นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ เราไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ เพิ่งกลับมาทำเนาะ ก็ผู้ติดตามก็ไม่ค่อยมีขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็เราคือคนดูก็ดูน้อยครับเนาะ ก็ฝากเข้ามาชมครับ เห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้โห เหลือๆ เลยครับ นี่ฮะ